ปลาครับปลา ปลาปลาปลาจดจดปลาจดจดปลาจดจดมาเร็วมาเร็วยายยายยายปลาไหม เจอปลาไหม มีปลาอินทรีปลาวาฬ ปลาโลมายังเป็น หนุ่มเอาปลาไหม มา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 
เอา
อ่าปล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 า
เออ
มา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 
มาเลยค่ะ
อันนี้ปลาเป็น
ยัง ยังปลาด้วยมั้งพี่
อ่านี่ปลา นี่ปลาดูปลาเป็นอยู่เลยมาดูวายดูบวนมุงรังมุงรังมุงรังมามามา โลห้าบาทโลห้าบาท
เอา
เอาไร เอาดีจังมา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 เอากิโลบอกมา
ยังมา
นายยายมาเร็ว
หยิบมาเลยเนี่ย
เอาหยิบเลยหยิบเลย
เอา
อ่าใกล้มังแจกมังใกล้มังแจกมัง
เอาเอา
อ่า
เอาปลาเป็นลูกนึงครับ
ปลาเป็นโลนึงหยิบเลยเอาจัดๆเลยอันนั่งบวนอยู่เลยตัวอันนั่งตะไม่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 ปลื้อที่ เออเอาจัดๆเลยจัดๆเลย
เราแต่ไหนจ้า
นายพี่เจ้า
เราไหนจ้า
อ่าสำหรับพี่เจ้าคนช่วยอ่าเจอโลแต้มจ้องโลไปเลยตอน
ไอ้ปลาปลานี่
เต้นนะมานี่
เต้นได้
โลตาได้พี่
ไอ้
อ่า
ปลานี่โลตาได้ครับ
ต่อจ้าเต้นแล้วต่อจ้าไม่เจอแล้วนะ
อันนี้ อ่ากำลังหนังเบาอยู่โลเอาไปเลยโลที่บาท
ไอ้ยา ไอ้ยาเอาใจตึ้งเลย
อ่า ใส่ตุ้งเลยใส่ตุ้งเลย
ตึ้งเลย
อ่าเราใกล้แบบปอเพียงใกล้แบบ
ว้าว
อ่าครอบครัว
ครับ
อ่าผมรู้ว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันไม่ไกลดีใช่ไหมเออตั้ง
เลี้ยงเองก็ด้วยเดี๋ยวเราที่บ้าน
เออเต็มเต็มตีบัวตีบัวยังได้ปันรายนู่
ว้าวเลี้ยงเองก็ด้วย
เลี้ยงเอง ไอ้กินกี่มู
กูว่า กูว่าเต้าว่าเต้าว่ามึงไม่ใกล้มึงกูจะเจอแล้ว
เอานะเอาเลยเอาเต็ม เชื่อว่าไอ้ตั้งเดือนพอได้กินดูดเดือนหน้าก็ว่าน้ำท่วมฝนตกต้นเชื่อว่ายังมากมาคิดอ่า
อ่าเมื่อกี้นี่กึ่งโหลเลือด
อ่าเอาไปเลยจังไปเลยเล่ไปเลยกี่จอปากกาไปเลยไม่ปลื้อเออ กี่จอปากกาไปเลยนายยายเอาไหน
เล็บลาย น้องมีหน้าน้องมีหน้า
ปลาเนี้ย
ได้
ที่บ้าน
นี่ปลาร้อยก็เรียกปลาเนี้ย
เจอแล้วนี่มาตาติดนี้ก็
อ่าเอาตัวเดียว
มาเลย
เอาเลยเลย เอาตัวเติบๆไปใหญ่เออ ไรเอ้ยจังตน
ไอ้บ้าขึ้นบ้า
อะ กินปลากามุก
โอ้โปกา
เอาไปเลย
อ่าต้อนต้อน
อ่า ไม่ต้องต้อน
<laughs>
อ่าเอาตอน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 
เอาอันนี้โลนึง
นายได้ดักโลหรือไม่ตอน
ได้แล้วตอนนี้
อ่าไม่ได้ตีแกงเลยอ่ะ ไม่ได้ตีแกง
นี่นี่เมียลูกเบา
อันนี้เมียนี่เมียเมียเมียบอก หยุดด้วยไหม
ไอ้เดือดที่เดียวที่เดียวเลยนะ
หยุดด้วยไหม
อ่าได้
ได้มาเลย
พอแล้วมากเลย
อ่ะปืบกี่ก้นนายกกี่ก้นมัน
เดี๋ยวเราเดี๋ยวลุย
โย่ลุยก็เจอไปได้หมดลังเลยเมาลังไปเลย เออ
จ้าลูกเสื้อนะเดี๋ยวอะไรหมอตัง
เออ
ไม่แล้ว
อยากมันมาแล้ว
ฮะเออพอไหม
พอแล้ว
พอแล้ว ไม่พอ อ๋อเต็มอ๋อสำหรับตนนี่แก้มอันนี้ตัวนะเออเต็มอันนี้เต็ม
เออก็เรือไปบ้านนั่ง เออ อันอันหมดเรือแค่เรือตัว
เออมาเต็มเลย ผมรักนี่กับตัว
ใจดีจังใจดีจังบอกกันนี่นะ
เออสั่งเต็มสั่งแจกเออเอาอืมเอา
ปากกานี่ใจดี
ได้แล้วไม่ต้องเอาเบียร์ตัวไม่เอาเบียร์
เออเอา
เออไปไปได้ไปได้ไม่เอาเบียร์ เอ็นแจกต่างแจกต่างเต็มเราใจดีกันคนเดือดร้อนไม่ได้นะ โอเคโอเค
ใจดีบอกกันนี่วะ
ไม่ได้กี่บาทวะ โอเคโอเคไปแล้วนะ
เออไปจ้ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้อง